สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราขึ้นมาถึงกระพักที่3แล้ว ถึงกระพักที่3แล้วค่ะ นี่ค่ะทนายพักอีกรอบ
ขึ้นมา ฮะกำลังก้าวคุณตามมาเลย ไอ้อยู่เขาขึ้นมาอยู่ ด้านหลังนี่ครับ
เรียกว่าสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับการขึ้นเขา
ก็มันมีรถของเล่นมาอยู่
ใช่ครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขา เดินค้นแล้วเขาเจอแล้วเขาก็เก็บไปตรวจดีเอ็นเอ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของเล่นชิ้นเดียวที่น้องเล่นก่อน
ก็เห็นว่าอย่างนั้นครับคุณแม่เขาบอกว่า รถแมคโครอาทิเอาไปให้น้องก็เล่นก่อนวันหนึ่งใช่ไหม
อาทิตย์กับ ผู้เล่น
ครับ
เล่นวันที่10ค่ะวันที่11ก็หายไปกับน้องเลยแมคโคร
ตัวดีเอ็นเอแล้วก็ใช่ของน้องที่ใช่ไหม
ยังไม่มีผลพิสูจน์
อ๋อยังไม่ผล
ยังไม่มีการเปิดเผย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับลุงว่าอยู่ตรงไหน แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราตรงขึ้นไปตรงจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ยคือตรงไปนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตรงขึ้นไปเลยพี่ทางนู้นก็เดินเอียงไปนู้น
แล้วก็ขึ้นไป
นี่จุดนี้จะเป็นจุดพบรถไมคโคร
แต่ก็มุดขึ้นได้ครับ
ของเล่นน้อง
เป็นโขดหินมุดขึ้นไป
แล้วก็ติดตามมาสินะครับเรื่องคดีเราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ แล้วก็ตามการเดินทางใช่ไหมครับ จะเดินต่อแล้วนะครับผม
ลงเร็วเร็วกันไป
นี่จะพาเดินไป จุด
ขอบคุณ535ท่านนะครับคุณอ๋อยอุไรวันนะฮะขอบคุณครับคุณน้ำแข็งให้น้ำทานน้ำนะคุณมาดามใส่แว่นตาให้ด้วยนะฮะขอบคุณจ้า ไปครับไปต่อนะครับ
เจ้าหน้าที่ นำหน้า พาไป เราก็ตามเจ้าหน้าที่ไป
ส่วนใหญ่จะเป็นรอยเส้นทางการเดินป่าของชาวบ้านที่หาของป่านะมันจะเป็นร่องๆไปนะครับทุกท่านก็เดินไปตามร่องนี้นะครับ
นี่คือป่านี่ค่ะ
น่าจะถึงแล้วมั้งครับหรือเปล่าเห็นเขาหยุดกันตรงนู้นนะครับ
คงจะถึงที่รถไมคโครค่ะ
อันนี้คือตรงจุดที่เจอรถแมคโครนะครับทุกท่านนะครับ
จุดที่เจอรถแมคโครของเล่นน้อง ครั้งสุดท้ายที่เขามาพบอยู่ที่นี่
บริเวณนี้นะครับ
ต้องขวดน้ำ
ใต้ก้อนหินนี่แหละค่ะ
ก็ตามภาพข่าวมันไม่รู้อยู่ลักษณะไหน
แต่เขาอยู่ตรงบริเวณ
แมคโคร เวลาเจ้าหน้าที่ขึ้นมาทุกคนก็จะมาดูจุดนี้ แล้วก็หาช่องทางที่จะขึ้น
ช่วงแรกจากการคาดเดาที่นัยยะของรถแมคโครนี่คืออะไรครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเจ้าหน้าที่เขาคำนวณแบบไหนยังไงครับเพราะเราก็ไม่มีความรู้อย่างนี้
ตรงนี้เจอเฉพาะรถแมคโครใช่ไหมคะลุงพล
ครับน่าจะใช่ น่าจะใช่เจอแต่แมคโคร
ห่างจากจุดที่เจอหรือว่าพบศพน้องประมาณ
เจ้าที่บอก500 เมตร
เอาแล้วลุงเตรียมมาด้วยไหมเนี่ย
เมื่อกี้เห็นแบบ
เตรียมมาป่ะ
เห็นอยู่นะคะมาอยู่นะ
ลุงเตรียมบอกตั้งแต่ข้างล่างมานี่
เอาเด็ก
700 เมตร
แล้วก็แบกขึ้นมา รถแมคโครมันไม่น่าจะมาอยู่ในถุงด้วยนะถ้าเป็นอย่างนั้น
หมายถึงว่าเอาเด็กใส่ถุงมาเหรอ
ที่เขาสันนิษฐานกันไงคือเอาเด็กใส่ถุงปุ๋ยอาจจะเป็นถุงปุ๋ยแล้วก็เอาศพไปไว้ข้างบน ทีเนี้ยถ้าเด็กตายเสียชีวิตตั้งแต่แรกมันไม่น่ามีรถแมคโครมาตกตรงนี้นะ
ใช่
อย่างนี้ทนายสันนิษฐานว่าอาจจะน้องยังมีชีวิตอยู่ถึงมาอยู่จุดนี้ หรือไม่
ไม่ นะครับ <laughs> เรายังไม่ได้สันนิษฐานกันดีกว่า
แต่ว่า
แต่เอาเป็นว่าหลักฐานของเจ้าที่อะครับก็คือว่า รถแมคโครเนี่ยเป็นของน้องอาชินะครับแล้วก็เอาไปเล่นกับน้องชมพู่แล้วก็มีรถแมคโครเนี่ยลักษณะเดียวกันอยู่ตรงนี้นะครับเรายังไปบอกว่าอันเดียวกันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ผลตรวจของเจ้าที่นะครับว่า DNA เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าเพราะรถอันนึงเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ผลิตมาทีเยอะๆได้นะครับ
ถ้าเกิดว่ารถแบ็คโฮ ตรงนี้เป็นของน้องชมพู่จะมีผลอะไรบ้างไหมครับ
มันก็มีผลนะเท่ากับว่า ถ้าเกิดว่าเขาน้องชมพู่เสียชีวิตตั้งแต่ต้นนะครับเขาคงจะไม่เอารถแมคโครติดมาด้วยหรอกนะครับมันอาจจะมีประเด็นว่า น้องอาจจะเดินขึ้นมาหรือว่าคนที่ น้องรู้จักพาขึ้นมาพร้อมของเล่น นะครับมันก็คือเป็นไปได้หลายแบบเราอย่าเพิ่งไปตัดสินตรงนี้แล้วกันเพราะว่าทุกคนไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูทางความเห็นของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่อง DNA หรือลายนิ้วมือเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับในกรณีของรถคันนี้ แต่ย่าเดี๋ยวนะย่าคุณย่าอาชี
ค่ะ
คุณย่าแล้วรถลักษณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ไม่มีที่บ้านแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงรถคันนี้
คล้ายๆกันนะบอ
แสดงว่าที่บ้านมีอีกเหรอ
ไม่มี
อ๋อก็คือว่า เจอตัวนี้แล้วเนี่ยที่บ้านไม่มีรถคันนี้แล้ว
ไม่มี
โอเคมันก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นคันเดียวกัน
เพราะว่าอาชีก็วิ่งหาวันนั้นวันที่11อาชีขึ้นมาบ้านชมพู่ก็ถามหารถแมคโครมันก็ไม่เจอแล้วเจอแต่รถดำ
แล้วเขาเอาไปเล่นกันตอนไหนอะครับรถคันเนี้ย
วันที่10
อ๋อเอาไปเล่นกันก่อน
จ้าวันที่10ทั้งวัน
แล้วก็น้องอาชีไม่ได้เอากลับมา
ไม่ได้เอากลับมาทั้งแมคโครทั้งดั้มไม่ได้เอากลับบ้าน
รถดำดิน
รถดำอะแกเอา
ดิน
จกดินแล้วก็ใส่ในสองคนเขาเล่นด้วยกันสองคน
แล้วอาชีมาหาตอนกี่โมง
ตอน
วันที่11อาชีมาหา
11โมงแล้ว
11โมงแล้ว
11โมงเขามาจากเขามาน้ำโอ้บ่ไทยเนี่ยเห็นไหม
เอาละ
มาพูดไทยนี่ละ
มาแต่ไปบ้านห้วยย่างมาแต่ไปซื้ออันมาแต่ไปซื้อเบี้ยผักหวานน้ำแม่มันน่ะนะมาแล้วเลย มาฮอดบ้านมัน11กว่าแล้วเขามานะ
เขาฮู้แล้วตอนนั้นว่า
หูจักแล้วหูจักแล้วเขาก็พาเดินขึ้นไปสองแม่ลูกเขานะขึ้นไปก็อาชีพก็ไปถามหาแม่คู่มันเลยก็ไม่เห็น เห็นแต่รถดำจ้ะ
เดินมาจนถึงตรงนี้คิดว่าเด็กอายุ3 ขวบน่าจะเดินถึงนี่ไหมคะพี่ตั้ม
คือเอาตรงนับจุดตรงเนี้ยนะครับ ก็
จากที่เราเดินมาจากหลังบ้านเลยนะ
มาด้วยความยากลำบากพอสมควรนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งมาสรุปว่าจะได้หรือไม่ได้ขอไปถึงจุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแถลงกันข้างล่างอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็คือจะลงไปคุยข้างล่าง
เออเราไปคุยข้างล่างอีกทีหนึ่งขอให้ไปถึงข้างบนก่อน
อ่าฮะ
นะครับไปเราไปอีกนะอีกแค่500 เมตรเองลุยต่อไหม
ลุยครับลุยครับ
สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะลุยขึ้นข้างบนตรงที่เห็นน้องชมพู่ เราจะไปดูตรงจุดนั้นค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีก่อนนะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะเดินตามทนายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมไม่รีบแล้ว
ได้ภาพเยอะแล้วใช่ไหมข้างบน
นะครับฝากกดติด